The Sky War ถามว่าทำไมถึงมาอัดอีก พอดีไปเล่นหลังไมค์ชนะบ่อยเลยอยากมาลองว่าถ้าเกิดเล่นแบบไหนนะชนะไหมนะครับ ก็มาลองกัน คงจะไม่ชนะมั้งหลังหลังไมค์นี่มันคงจะเก่งกว่ามั้งนะโอเคนะครับ แต่ไม่รู้จะชนะไหมก็มาลองดูกันก่อน ไม่ลองไม่รู้นะครับอ่า snowball ของโปรดพลิกเกมได้หลายครั้งนะครับ snowball ผมใช้อันนี้พลิกเกมหลายครั้งแล้ว snowball ด้วย snowball ธรรมดาธรรมดาลูกหนึ่งสามารถพลิกเกมได้นะครับจิ๊บจิ๊บอ่าจิ๊ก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 ทุบอีกอันหนึ่งจิ๊กอู้ของดีอืมจิ๊กมาจิ๊กเอามาอ่าได้ของดีมาอันหนึ่งอันนี้สองอันตรงกลางยังไม่มีใครไปแฮะแต่ไปแล้วจะเป็นจุดที่ทำให้เราโดนฆ่าดีมากนะครับเพราะเวลาไปแล้วคนก็จะจ้องแต่เราแล้วเราก็จะโดนฆ่าดีมากเลยเพราะโดนทุกคนลุมแบบดังไงโดนทุกคนลุมเลยอะนะครับอู้มาติดผู้คนอีกโอ้สวัสดีผู้คนติ๊กอ่าผมไม่ได้คนใจดีนะครับที่มาอยู่ใกล้ๆผมแล้วจะรอดอะหวังเลยปุ๊บเอ้าตกเองเจริญพรโอ้ตกโดยไม่ต้องทำอะไรเลยเมื่อกี้ปาไม่โดนด้วยซ้ำแต่ทำเป็นแกล้งตกสงสัยอยากให้ดีใจเมื่อกี้ปาไม่โดนด้วยซ้ำแต่ทำเป็นแกล้งตกตายเลยอ่ะอีกโอ้ snowball หลายอันเลยเรามาพลิกเกมได้นะครับตอนนี้หาสิ่งที่ดียิ่งกว่านี้สิ่งที่ดียิ่งกว่านี้อ้าวนั่นไง อ่านี่ อืม เหลือแต่เสื้อแล้วตอนนี้ อ้าว วอน the sky war ครับ อืม บอกแล้วผมวอนได้นะ ก็จบไปแค่นี้กันครับ สวัสดีครับ